สวัสดีครับทุกคนผม BOZung เองยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คลิปของผมนะครับโดยช่วงนี้มีชื่อว่าไปไหนมาเล่า โดยผมจะตัดต่อและทำคลิปนะครับเล่าประสบการณ์การที่ผมไปเที่ยวมาในแบบฉบับของผมเองแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับคลิปนี้นะครับผมไปเที่ยวที่บางแสนนั่นเอง คอนเซปต์ของการเที่ยวในครั้งนี้ก็คือตั้งใจว่าจะเที่ยวแบบญี่ปุ่นที่บางแสน ไปวันนี้นะครับโอ้โหบรรยากาศดีมากเลยนะครับไปถึงก็เย็นพอดี อากาศเหมาะแก่การเดินสบายๆชิลๆเลยครับผม ร้านอาหารที่เราเลือกเติมพลังกันในตอนเช้าก่อนออกไปลุยนะครับอยู่ที่บริเวณหน้าโรงแรมของเรานั่นเอง มีทั้งอาหารเช้าแล้วก็มีอาหารฟิวชั่นรวมไปถึงเบเกอรี่น่าทานเต็มไปหมดเลยครับโอ้ยเห็นแล้วแบบเลือกไม่ถูกเลยอยากกินไปหมดเลย ตัวบรรยากาศของร้านนั้นก็ดีนะครับมีที่นั่งที่ดีบรรยากาศก็เหมาะแก่การนั่งชิลๆสบายๆจิบกาแฟเลยนะครับเนี่ยโอ้โห เจอเข้าไปแบบนี้แล้วก็พลังงานมาเต็มเปี่ยมเลยฮะนี่ดูอาหารที่ผมสั่งน่าทานไหมล่ะ ร้านแรกที่เราไปนะครับชื่อว่า Nomisuke ramen นะครับเหมือนว่าเราไปเดินที่ญี่ปุ่นแล้วก็เจอร้านข้างทางนะครับบรรยากาศประมาณนั้นเลยแหละความรู้สึกเนี่ยแบบเหมือนเราอยู่ญี่ปุ่นเลย อาหารที่นี่นะครับจะแบ่งเป็น2ช่วงนะครับมีช่วงเช้ากับช่วงเย็นช่วงเช้าเนี่ยจะขายเป็นไทยากิแล้วก็มีทาโกยากิ มีชาเขียวนะครับแล้วก็มีเกี๊ยวซ่าด้วย ก็เป็นอาหารที่กินเบาๆเพลินๆนะครับ สบายๆไม่หนักท้องนะฮะแต่ถ้าใครอยากกินราเมงแล้วก็ต้องมาตอนเย็นนะ เกร็ดความรู้เล็กน้อยนะครับเผื่อใครไม่รู้ไทยากินะก็คือขนมปังรูปปลานั่นแหละที่จะมีไส้ถั่วแดงไส้คัสตาร์ดไส้ชาเขียวนะครับ ก็ถ้าบอกว่าให้กินยังไงให้อร่อยก็กินตอนร้อนๆนะฮะอย่างเจ๋งเลย นั้นเผลอใช้คำบอกอายุซะแล้ว เราสั่งอะไรไปมั่งฮะ
มีทาโกะค่ะที่ต้องสั่งแล้วก็ชาเขียวนะคะ
ส่วนใครที่ถามว่าราคาเท่าไหร่เอาไปเทียบหน้าให้ดูหน่อยครับที่รัก
ราคาเหรอคะก็
ใช่ค่ะ
ไม่ค่อยยุติธรรม
แต่ถ้าคุณจะกินก็ทำไปเถอะครับ <laughs>
<laughs> นี่ไงชูเลยค่ะอ่า
ตกดึกนะครับเราไปกันที่ตลาดปลาสดญี่ปุ่นนะฮะถ้าถามว่าเป็นยังไงก็ ตลาดสดทั่วๆไปนั่นแหละฮะแต่ว่าก็ ตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็มีถ้าจะโดดเด่นก็คงจะเป็นมีแซลมอนขายเยอะนั่นแหละแล้วก็หนีไม่พ้นทาโกยากิกับไทยากิเหมือนเดิมครับแล้วก็มีชาเขียวก็นะจะญี่ปุ่นนะมันก็ต้องมีอย่างนี้ แล้วก็ ก็ที่ขาดไม่ได้ก็ซูชินั่นแหละแต่ที่สงสัยซูชิก็คือ นี่มันซูชิวังหลังนี่มาไกลเนาะ ในระหว่างที่เดินอยู่นั้นก็เหลือไปเห็นอะไรบางอย่าง
นี่ไงชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
บอกตรง อดเล่นไม่ได้จริง
แล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา
ๆอ่ะ ไปต่อแล้วกันเนาะ อ๋อมีที่ไม่เคยเห็นก็ หรือที่จะบอกว่าเด็ดของตลาดนี้เลยนะ ก็คือหอยนางรมเนี่ยโตเบ้อเร่อเลยแกะกินกันสดๆตรงนั้นได้เลย แต่ว่า ราคาก็ นักท่องเที่ยวอะไร อ๋ออีกอย่างหนึ่ง มีหมึกช็อตด้วยนะแต่ว่าผมไม่ได้ลองหรอก มัน น่ากลัวแล้วทำไมตูต้องเนอ และที่สุดท้ายของเรานะครับเราอยู่กันที่ Kusatsu onsen นะครับแหมจะมาให้มันญี่ปุ่นญี่ปุ่นทั้งทีมันขาดออนเซ็นไปไม่ได้มันต้องมาครับ ออนเซ็นที่นี่นะครับจ่ายทีเดียวคุณแช่ไปเลยอยู่ได้ทั้งวัน ผมยกให้ที่นี่เป็นไฮไลท์ของทริปนี้เลยนะ แบบว่าบรรยากาศเรียวกังอ่ะคุณโอ้โหแบบ บรรยายได้แบบ คุณมาแล้วแบบ คุณเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลย การตกแต่ง แม่งคือญี่ปุ่นเลยเว้ยคุณ อันเนี้ยถ้ามีโอกาสมาโดนนะขอบอกเลยพอคุณแช่เสร็จนะเขาจะมีชุดกิโมโนให้ใส่ แล้วก็ข้างนอกอ่ะมันจะเป็นลาน ไว้สำหรับกินข้าวหรือกินน้ำ แต่บรรยากาศมันได้ มัน เลยทำให้ผมขุดเป็นฟุตเทจนี้มา บรรยากาศช่างได้เหลือเกิน แต่แล้ว ฟีลลิ่งมันก็เปลี่ยนไป เพราะว่า
สวยจัง สรุปให้สวยแหละ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも
ก็นั่นแหละฮะทุกคน สำหรับคลิปไปไหนมาเล่านะครับ ก็ขออนุญาตจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมและติดตามนะครับ หากท่านชอบกดไลค์และกดแชร์และกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม BOZung นะครับ ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ
がと。